สวัสดีค่ะทุกคน และแล้วกี้ก็พาทุกคนมาที่เพนียดจนได้ จริงๆแล้วว่าจะไม่ขึ้นมาเชียวนะ เพราะว่ามาหลายรอบแล้วนะคะ ก็พอดีเมื่อกี้นี้คลิปล่าสุดเนี่ย พาไปดูตรงจุดที่เขามี ช้างศึกมาตั้งอยู่สี่เชือกนะคะ พร้อมกับทหารบริวารที่เขาเรียกว่าจตุรงคบาทนะคะ อัดคลิปไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อกี้เนี้ย ก็อัดคลิปที่เพนียดไปแล้ว เดินไปถึงตรงนู้นแล้วนะคะ ทุกคน เดินไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ครึ่งทางกำลังพูดเลยนะคะ หันมามองดูอีกที เอ้าเวรกรรม ไม่ได้กดอัด เพราะว่าเมื่อกี้สะดุดตรงทางที่ขึ้นลงตรงที่เรากำลังจะเดินเลี้ยวไปใช่ไหม แล้วก็ลืมดูว่า มือคงไปเผลอโดนให้มันสต็อปไว้อะก็พูดไปถึงตรงนู้นจนแบบเอ้ามาดูอีกทีไม่ได้กดอัดเลยต้องมาอัดใหม่ก็เลยเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนไม่ไหวค่ะมันร้อนมากนะคะ คือตอนแรกที่ตั้งใจว่ากี้จะเดินจากฝั่งนี้อ้อมไปนะคะ ที่ไหนได้มันจะไปไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้มันมีช่องว่างอยู่ นะคะ คือมันมีเสาตรงนี้อยู่เห็นไหมคะไอ้ตรงนี้มันเป็นที่อยู่ของช้างที่เขาคล้องมาแล้ว พอคล้องมาเสร็จอะเขาจะเอามันมาขังไว้ตรงนี้ก่อนนึกภาพไหมเอามาขังไว้ก่อนเพื่อที่ เขาจะเอาเข้าไปไว้ ในจุดที่เลี้ยงช้างของวังนะคะ ตรงไหนก็ว่ากันไปแหละนะคะ แต่ว่าจุดที่มีการเอาช้างไปฝึกก็จะมีตรงบริเวณวัดช้างใหญ่อีกที่หนึ่งจำได้ไหมที่กี้เคยพาทุกคนไปอะที่ชุมชนชาวมอญอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะมีอนุสาวรีย์ของเจ้าพระยาชัยยานุภาพ หรือว่าเจ้าพระยาปราบหงสาช้างทรงของพระนเรศวรของเรานะคะ ตอนที่ไปสู้กับพระมหาอุปราชใครคนที่ไปวัดช้างใหญ่ก็น่าจะเห็นนะคะพระพุทธรูปในอุโบสถสวยงามมากเป็น ปากแดงๆอะค่ะในพระพุทธรูปแบบมอญนะคะ จะสังเกตว่าถ้าเป็นพระรูปแบบ ที่มอญเขาเคารพ นับถือหรือว่าศรัทธาอะไรเงี้ย ปากก็จะแดงๆหน่อยนะคะ จะคล้ายๆพระทางพม่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นแหละอ่ะทุกคนเพนียดค่ะ เพนียดคงไม่ต้องคุยอะไรกันมากแล้วมั้งเนอะเดินไปทางนี้ก็ไม่ได้นะคะต้องเดินไปทางนู้นนะคะเนี่ยมันมีช่องอยู่นะคะกันกี้กระโดดข้ามไปไม่ได้ แต่บางคนขายาวๆอาจจะกระโดดได้นะคะ ทุกคนอ่ะอย่างนี้ค่ะทุกคนเพนียด มันอยู่ตรงจุดที่ ออกมาด้านเกาะเมืองแล้ว ทางด้านฝั่งตะวันออกนะคะ ทีนี้ว่าพอเราขึ้นไปบนนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนจุดนี้จะเป็นจุดที่พระมหากษัตริย์ท่านทรงประทับอยู่ นะคะ ตรงนี้ที่มันยื่นออกไปตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้เขาอาจจะเรียกว่าเป็นพลับพลาก็ได้นะ ที่ถ้าเป็นสมัย Ayutthaya นี่มายืนอย่างนี้ไม่ได้นะคะเนี่ย <laughs> หรือว่าถ้าเป็นสมัยกรุงศรีนี่ถ้าเกิดกี้มายืนอย่างนี้นี่โดนตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเลยเนี่ย <laughs> นึกออกไหมตรงนี้จะเป็นพระพลาที่พระมหากษัตริย์นั่ง หรือว่าอาจจะเป็นแบบระดับของพระบรมวงศาหรือว่าขุนนางระดับใหญ่ๆที่มาคุม การคล้องช้างในวันที่เขามีการจะคล้องช้างกันนะคะ ในบริเวณนี้ ตรงนี้คือเพนียดนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนถ้าทุกคนมองไกลไปถึงตรงนู้น ทุกคนเห็นไหมที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นเรือนไทยตรงนู้นอะ ริบๆตรงนู้นอะตรงนั้นอะเขาเรียกว่าปามช้างและเพนียดนะคะ แต่จะไม่ใช่ปางช้างแลเพนียดที่เหมือนกับตรงจุดที่อยู่ใกล้ๆคุ้มขุนแผนนะ อันนี้มันเป็นลักษณะของช้างที่เขาเอามาเลี้ยงนะคะ ก็นั่งได้แหละนะคะ นั่งได้แล้วก็มีการให้อาหารได้ แต่ถ้านั่งในเชิงการท่องเที่ยวเนี่ย มันต้องไปนั่งปางช้างแลเพนียดที่อยู่ตรงบริเวณ ศาลหลักเมือง แล้วก็ใกล้ๆคุ้มขุนแผนตรงนั้นในเกาะเมืองเรานะคะ ทีนี้ถามว่า ความสำคัญของเพนียดคล้องช้างคืออะไร มันก็ตรงตัวอยู่แล้วล่ะ มันก็คือเป็นที่คล้องช้างนะคะของกษัตริย์นะคะ แล้วก็ไอเสาแดงๆพวกนี้เขาเรียกว่าเสาตะลุงนะคะ เสาตะลุง แล้วก็ทุกคนเห็นไหมว่าตรงกลางอ่ะมันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นมณฑปขึ้นไปตรงนั้น ด้านในประดิษฐานพุทธรูปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวกี้พาเดินไปดีกว่าเนาะ ถ้าไม่เดินมันจะไม่เห็นภาพ แล้วก็เพนียดเองเนี่ยนะคะ ทุกคนแต่เดิมมันไม่ได้อยู่จุดนี้นะ แต่เดิมมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงวังจันทร์เกษม มันอยู่ตรงวังจันทร์เกษม เพราะสมัยก่อนนะคะทุกคนช้างมันอาบน้ำตรงนั้นแหละนะคะ แล้วตรงวังหลวงเราอ่ะ มันก็จะมีท่าช้าง นะคะ มีประตูท่าช้าง คือนะช้างเนี่ยอาบน้ำตรงแม่น้ำลพบุรี ตรงไหน ก็ตรงด้านเหนือของราชวังหลวง ไอ้ตรงแถวๆกำแพงที่มันสร้างขึ้นมาสมัยร.5 ตรงข้างๆวัดธรรมิกราชอะนะคะเนี่ยทุกคนคะเมื่อกี้กี้ก้าวตรงเนี้ย ดีนะหัวไม่ทิ่มลงไป มันสูงมันต่ำไงคะ ไม่ได้ดูขาตัวเองนะ ทำเป็นเล่นไปนะคะเนี่ยทุกคน ตกใจเลยหัวใจไปอยู่ที่ตะตุ่ม เนี่ย เวลาอายุมากๆแล้วต้องระวังนะคะ จะเดินจะอะไรเงี้ย ถ้าทางต่างระดับเนี่ย คือกระดูกมันไปตามวัยไงเดี๋ยวก็เกิดแบบหกล้มขึ้นมานี่โอ้โหนอนยาวนะคะ ไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปเลยนะคะ ทุกคนคะเนี่ยอันเนี้ยพอเราเดินมาทางด้านข้างใช่ป่ะไอ้ฝั่งเนี้ยมันดีหน่อย มันจะสามารถเดินได้ไปถึงตรงนู้นเลยปูนๆเลยนะคะ อ่ะไปค่ะ เมื่อกี้กี้พูดถึงไหนละกี้บอกว่าเพนียดเนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่ตรงวังจันทร์มันอยู่ตรงวังจันทร์เกษม แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนหลังก็คือย้ายมาเอาไว้ตรงจุดนี้นะคะ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยหรือว่าพระเทียราชานะคะ พระองค์ท่านทรงโปรดกีฬาคล้องช้างมาก ถ้าใครได้ดูหนังเรื่องสุโยไทยเนี่ย ทุกคนจะรู้ว่าพล็อตเรื่องที่ท่านมุ้ยทำเนี่ย คือพระสุโยไทยกับพระเยาวราชเนี่ยเจอกันก็ ตอนที่ สมเด็จพระสุโยไทยตอนนั้นเนี่ย ก็จะให้ขุนพิเรนในคล้องช้างให้ถูกไหมทีนี้ด้วยความที่พระเยาวราชจะคล้องได้ ตัดหน้าซะอย่างนั้นนึกภาพไหมก็เลยเอาช้างตัวน้อยอ่ะเอามาให้พระสุโยไทย แล้วก็ชอบไงชอบพระสุโยไทยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตอนนั้นพอจะแต่งงานใช่ไหมอันนี้คือในพล็อตเรื่องของที่ท่านมุ้ยทำนะก็